วันนี้นะคะเราจะมาดู สวนสละอินโดในป่ายางกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มาชิมดูนะคะ อร่อย
อร่อยไหนนะคะไปดูหน่อยค่ะว่า เริ่มที่จะได้กินแล้วยัง เดี๋ยวมาดูนะคะช่อนี้เห็นแล้วว่าน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะว่าได้แล้วหรือยัง นี่นะคะเดี๋ยวปอกให้ดูกันเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาชิมกันดูว่าอร่อยหรือไม่
ปอก รสชาติอร่อย
หวานไหมคะ
หวาน
กรอบไหมคะ
กรอบ
เอาลอง กินใหม่ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะดังกึบ อร่อยไหม
อร่อยคนละแบบกัน
อ๋อนี่สองช่ออร่อยคนละแบบกัน น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจ
โอเคจบกันก่อนนะคะกับคลิปนี้บ๊ายบาย